จากการรักษาก็ทำให้ผมได้มีชีวิตเหมือนกับคนอื่นครับทำให้ทำอะไรได้หลายอย่างจากปกติที่ไม่ค่อยจะทำอะไรได้เหมือนคนอื่นครับผมพีระวัฒน์ชำนาญครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผมเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้จนมาถึงอายุ สิบสาม ครับได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลครับ แล้วก็ได้รู้ว่าเป็นโรคนี้ครับก็คือเดินจะไม่มีแรงครับเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนคนทั่วไปครับคือเดินต้องใช้มือจับราวบันไดดึงตัวขึ้นไปครับเวลาเดินนะครับเดินแล้วอยู่ๆก็ล้มขาอ่อนล้มไปเองเลยครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าร่างกายตัวเองไม่ปกติครับพี่สาวก็ได้ให้ให้ผมออกกำลังกายผมก็ออกแต่ผมยิ่งออกแล้วขาก็ยิ่งลีบครับ ผมไปหาหมอแล้วหมอก็ได้ให้ท่าออกกำลังกายมาครับ แล้วผมก็ได้ออกไปเรื่อยๆตามที่หมอบอก แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นครับร่างกาย ขาก็ยังฟีบเหมือนเดิมครับจนหมอเริ่มสงสัยแล้วว่าไม่ใช่การออกกำลังกายแล้วครับก็เลยได้เริ่มวินิจฉัย เกี่ยวกับโรคมากขึ้นครับหมอก็ได้ตรวจเพิ่มเติมครับแล้วก็ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรคโรคนี้ครับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากที่ผมรักษาในที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับเขาได้ให้ ให้ทานสเตียรอยด์อย่างเดียวครับแล้วก็กายภาพบำบัด สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจที่จะมารักษาที่นี่ก็เพราะว่าญาติครับมารักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองครับแล้วมีอาการดีขึ้นครับทางครอบครัวผมมั่นใจที่จะรักษาต่อที่นี่ครับตอนมาเจอหมอครั้งแรกครับก็รู้สึก กังวลน้อยลงกว่าเดิมครับหมอได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษา แนวทางการรักษาอะไรแบบนี้ครับก็ทำให้ ผมมั่นใจที่จะรักษากับหมอครับ ในช่วงหกปีแรกครับผมจะมาทุกเดือนเดือนละครั้งครับหมอก็ได้ฉีดยาให้ผมครับเป็น เอฟ ซี ที สองเข็มครับแล้วก็ให้วิตามินสดกลับบ้านไปทานตลอดครับจากสองปีให้หลังมาหมอได้ปรับการรักษาเป็น biological ครับจากที่ต้องมาหาหมอหนึ่งเดือนครั้ง ก็เปลี่ยนมาเป็นสามเดือนครั้งครับแต่พออาการดีขึ้นหมอก็ได้เลื่อน การนัดออกไปเป็นสี่เดือนครั้งครับ ในช่วงแรกๆที่ ที่ก่อนจะรักษาเนี่ยครับก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยจะล้มมากกว่าสิบครั้งครับ แต่พอรักษามาเรื่อยๆนี่อาการเริ่มดีขึ้นครับขาอ่อนน้อยลงล้มน้อยลงครับจนมาล่าสุดก็เฉลี่ยเดือนเดือนละหนึ่งครั้งครับที่ขาอ่อนเราล้มจากเมื่อก่อนการขึ้นบันไดครับต้องใช้แรงมากมากๆครับในการขึ้นบันไดใช้มือดึงราวบันไดแต่ตอนนี้ก็ใช้ใช้มือน้อยลงครับเริ่มใช้แรงจากขามากขึ้นครับ รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาครับจากเมื่อก่อนที่ผมไม่ไม่มีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อครับจากที่ผมจะไม่กินยาเพื่อจะปล่อยตัวเอง ให้ให้นี่ไปครับจนมารักษาที่คลินิกแล้วก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นทำให้ผมอยากใช้ชีวิตต่อไปครับจากการรักษาก็ทำให้ผมได้มีชีวิตเหมือนกับคนอื่นครับทำให้ทำอะไรได้หลายอย่างจากปกติที่ไม่ค่อยจะทำอะไรได้เหมือนคนอื่นครับ สำหรับท่านใดที่ป่วยแล้วท้อใจนะครับ ผมอยากให้มาลองปรึกษาหมอที่ Absolute Health ดูครับ หมอจะให้แนวทางการรักษาคำปรึกษาดีๆให้กับคุณครับ